เล่มแรกนะครับที่พี่จะเลือกซื้อก็จะเป็นเล่มนี้นะครับฟิสิกส์โควต้ามข สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์หนังสือคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเดี๋ยวพี่ไอจะมาแนะนำหนังสือ NETSAT ให้น้องๆนะครับคือวันนี้นะครับก็จะมีทั้งของค่าย The Act นะครับทุกคนแล้วก็ของค่าย J Knowledge นะครับแล้วก็ของพี่โสนะครับอีสาน Education นะครับมาเดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเรามาดูที่ฝั่งขวาพี่ไอกันก่อนดีกว่านะครับของ The Act นะครับคือต้องบอกว่าข้อสอบโควต้ามขเมื่อก่อนนะครับทุกคนจะค่อนข้างยากนะครับก็จะมีทั้งปี50ถึง59นะครับซึ่งยากมากแล้วเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ครับผมเป็นสมรรถนะโควต้ามขแล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็น NETSAT นะครับดังนั้นนะครับถ้าน้องๆจะเตรียมสอบปีนี้นะครับก็อยากให้ลองทำแนวทั้งแนวข้อสอบเก่าแบบเก่าดึกดำบรรพ์ก็คือปี50ถึง59 กันก่อนเลยนะครับซีรีส์ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นพวกนี้ครับผมมีทั้งวิชาฟิสิกส์ชีวะเคมีไทยอังกฤษสังคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในตัวหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นแนวข้อสอบจริงเนาะปี59นะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนเลยนะครับว่ามีตรงไหนบ้าง นี้นะครับจะเป็นแนวข้อสอบจริงนะครับ โอเคก็จะมีทั้งวิชาแพลนเลยมีทั้งวิชาเคมีนะครับฟิสิกส์ไทยคณิตแล้วก็วิทย์ทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นของค่าย J Knowledge นะครับทุกคนของค่าย J Knowledge เนี่ยเมื่อกี้พี่ไอเปิดดูแล้วนะครับก็จะมีทั้งแนวสรุปเนื้อหาก่อนนะครับแล้วก็จะมีข้อสอบทิ้งท้ายไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแนวสรุปนะครับของเขาเป็นยังไงกัน อันนี้นะทุกคนก็จะมีสรุปเรื่องกราฟเลยนะต้องบอกว่า ข้อสอบคณิต NETSAT แนวใหม่นะครับเขาจะออกแนวมอต้นมากขึ้นนะครับ J Knowledge นะครับเขาก็สรุปไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคือค่อนข้างดีนะครับเท่าที่เปิดดูนะครับแล้วก็มีสรุปตารางธาตุต่างๆด้วยนะครับทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็นของอีสาน Education นะครับของพี่โสเนาะก็จะมีทั้ง part เล่มที่1นะครับแล้วก็ part เล่มที่2นะครับ ก็พี่ไอเปิดดูแล้วนะครับก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดู part เนื้อหาของพี่โสกันนะครับ ใน part ของเนื้อหานะครับก็จะมีสรุปนะครับเป็นแบ่งเป็นเรื่องๆเลยนะครับทุกคนจำนวนและสมการนะครับเลขยกกำลังการหาหรมครนคือทบทวนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับน้องๆที่คิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยลืมเนื้อหาไปแล้วหรือว่าแบบอยากทำโจทย์ด้วยในเล่มเดียวกันนะครับก็แนะนำเป็นของอีสาน Education นะครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหนังสือนะครับสำหรับสอบเข้าโครงการ NETSAT โควต้ามขนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ไอก็จะเลือกซื้อไปด้วยเลยนะครับเพื่อไปเตรียมติวให้น้องๆนะครับสำหรับคนที่ลงเรียน Washi Tutor กับพี่ไอนะครับหรือว่าคนที่ กำลังยังไม่สมัครเรียนแต่ว่าสนใจเรียนนะครับก็สามารถทักมาสอบถามตาม QR code นี้ได้เลยนะครับตามเพจ Washi Tutor ได้เลยเดี๋ยวทีมงานพี่ไอจะคอยตอบนะครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับศูนย์หนังสือคอมเพล็กซ์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ช่อง Washi Tutor Channel นะครับบ๊ายบาย